สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เยาวเรศชินวัตรโพสต์ข้อความระบุว่าการตัดสินใจของพี่แม้จะเป็นการตัดสินใจที่น้องทุกคนเจ็บปวดที่สุดแต่ก็เป็นทางที่พี่เลือกเพื่อให้ทุกคนได้เดินไปข้างหน้าขอบคุณพี่ชาย คิดถึงความกินดีของพี่น้องประชาชนและความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติเสมอมา เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนจะไม่ลืมนึกถึงคุณงามความดีของพี่ด้วยเช่นกันขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวนายกอิง อยากให้ครอบครัวอิงรู้ว่ายังมีอาอยู่ตรงนี้เสมออีกคน ขณะที่เอมพินทองทานชินวัตรโพสต์ข้อความระบุว่า ไม่ว่าใครจะเรียกท่านว่าอะไรมียศหรือไม่มีหรือชื่อร้ายกาจแค่ไหนคุณพ่อก็เป็นวีรบุรุษที่สุดยอดในใจพวกเรา ทุกเรื่องราวใดในโลกนี้ที่หลายคนมักมั่นใจว่าตัวรู้ทุกเรื่องทุกมุมละเอียดอยากบอกว่ามันไม่มีทางครบทุกเรื่องทุกมุมอย่างที่เราเชื่อหรอก คนบางคนก็มักตัดสินคนอื่นและคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ตัดสินออกมาเสียงดังด้วยในแบบของตัวเองแต่สำหรับตัวเราและครอบครัวนั้นเชื่อว่าเราอยู่เคียงข้างกันมาทุกจังหวะของชีวิตทุกเรื่องราวคลื่นทุกลูกคนเคยรักกันที่หักหลังรวดเร็วแต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่ทุ่มเทใจให้เรารักและอยู่เคียงข้างกันมาเสมออีกมากมายขอกราบใจเราเองย่อมเข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดของเราครอบครัวเราและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ลูกสาวคนนี้ประทับใจภาคภูมิใจในความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความเสียสละของผู้นำท่านนี้ ผู้นำที่เข้มแข็งและมีความหวังคอยมอบพลังบวกให้พวกเราเสมอทำให้พวกเราเข้มแข็งและมีความหวังและพร้อมผ่านเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกัน แน่นอนเราร้องไห้ด้วยกันหัวเราะด้วยกันและฮึดสู้ด้วยกันเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ท้ายที่สุดเอ็มและครอบครัวอยากขอขอบคุณจากใจสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณพ่อและครอบครัวเราอย่างท่วมท้นพวกเราซาบซึ้งถึงพลังงานดีๆเหล่านี้และมันเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างมากมายจริงๆลูกจะเข้มแข็งให้ได้ทุกวัน ทั้งนี้นายทักษิณชินวัตรได้โพสต์ข้อความระบุว่าพี่น้องประชาชนที่เคารพด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือเวลาหนึ่งปีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อทั้งตัวผมและครอบครัว ผมขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบเก้า ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทยให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบายสร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริงซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน แม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี สี่สิบเก้า แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้าให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับตัวผม ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนตลอดมาขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทยและเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกันทั้งในยามสุขและยามยากผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคน เดินไปข้างหน้าทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันมาจนกว่าจะถึงวันที่เราได้เดินทางร่วมกันอีกครั้ง จากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพแต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยไม่ว่าในสถานะใดนับจากนี้